เราจะมาเริ่มกันนะครับ เริ่มกันที่ จุดสำคัญจุดใหญ่ๆก่อน เพื่อให้เป็นการที่แบบว่า ไม่สับสนนะครับ วงการมวยนะครับ ถ้าเราภาษามือในวงการมวยนะครับถ้าเราต้องการต่อ ให้เราคว่ำมือนะครับอย่างเช่น ต้องการต่อ 5-4 เราคว่ำมือลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้คือคว่ำมือ ถ้าเราต้องการลองให้เราหงายมือนะครับอันนี้คือเราต้องการลองจำง่ายๆต้องการต่อคว่ำมือต้องการลองหงายมือนะครับ แล้วมาถึงจำนวนเงินนะครับว่าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน เขาดูกันยังไงเขาทำสัญลักษณ์กันยังไง เรามาเริ่มกันที่หลักร้อย จริงๆหลักร้อยอ่ะ มันไม่ต้องใช้ภาษามือก็ได้เพราะว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยจะมีคนเล่นหลักร้อยเท่าไหร่อย่างเล่นก็เล่น500-600อย่างเช่นหลักร้อยเนี่ยอย่างเขาจะเล่น500เนี่ยเขาจะทำมืออย่างเงี้ยก็จะรู้สึกรู้กันแล้วว่าเนี่ยคือ500แต่อย่างเล่น400เนี่ยเขาอาจจะทำมืออย่างนี้เลยก็ได้คือเขาจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนเล่นเนี่ยว่าเล่นหลักร้อยนะอย่างเช่น400ก็อาจจะทำ400อย่างนี้ก็พูดไปด้วยนะครับแต่เรามาเน้นหลักใหญ่ๆคือหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะ อย่างหลักพันเนี่ยสัญลักษณ์หลักพันคือชูนิ้วโป้ง นิ้วโป้งนี่คือ 1,000 เข้าใจนะครับอย่างสมมุติ 4,000 ก็คือทำ 4,000 นี่คือ 4,000 นะครับเวลาอยู่ไกลๆกันก็จะรู้กัน 4,000 ต่อไปคือหลักหมื่น หลักหมื่นคือกำปั้นนะครับ1กำปั้นคือ 10,000 2กำปั้น คือ 20,000 หรือบางคนก็จะทำอย่างนี้เลยก็ได้2กำปั้น 20,000 หรือบางคนจะได้ 20,000 3กำปั้นก็คือ 30,000 นะครับ นะเข้าใจนะครับ มาถึงหลักแสน ถ้าหลักแสนเนี่ยเขาจะทำ1นิ้วนะครับ1นิ้ว 100,000 2นิ้ว 200,000 คือเขาจะรู้กันว่าคนเนี้ยเล่นหลักหมื่นคนเนี้ยเล่นหลักแสนทำ 200,000 เนี่ยก็คือจะรู้แล้วว่าเล่น 200,000 นะครับอันนี้คือหลักใหญ่ๆที่เข้าใจง่ายๆนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มจากราคาต่อรองเราจะมาเริ่มราคาต่อรอง ผมจะไล่ตั้งแต่ราคาถูก ไปจนถึงราคาแพงนะครับ เรามาเริ่มกันที่เสมอก่อน ในเวทีเนี่ยราคาเสมอเนี่ย มันจะมี2แบบนะครับแบบแรกคือชูนิ้วโป้งชูนิ้วโป้งนี่คือเสมอแดง นะครับ นิ้วโป้งเสมอแดงชูนิ้วก้อยเสมอน้ำเงินนะครับนิ้วโป้งเสมอแดงนิ้วก้อยเสมอน้ำเงิน แต่ถ้าเราไปในเวทีเนี่ย บางทีเขาไม่ชูนิ้วโป้งนิ้วก้อยนะครับอย่างเวลามวยต่อยไปอย่างเงี้ย สมมติเราอยู่เวทีลุมพินี เวทีลุมพินีเนี่ย กลุ่มคนเล่นกลุ่มเซียนหลักๆเนี่ยเขาจะอยู่หลังมุมแดงนะครับเขาจะอยู่หลังมุมแดงกันฉะนั้นเวลาเขาจะเสมอแดงเนี่ยเขาจะโบกนะครับโบกเข้ามาหาตัวอันนี้คือเสมอแดง แต่ถ้าเขาจะเสมอน้ำเงินเขาจะชี้นะครับชี้ไปที่มุมน้ำเงินอันนี้คือเขาจะรู้กันแล้วว่าตอนนี้ เสมอน้ำเงินนะครับ เสมอแดงโบกเข้าหาตัวคือในกรณีที่เราอยู่หลังมุมไหนนะครับถ้าเกิดเราอยู่หลังมุมน้ำเงินถ้าเราจะเสมอแดงเราก็ต้องชี้ไปที่มุมแดงนะครับถ้าเราจะเล่นน้ำเงินเราต้องโบกเข้าหาน้ำเงินนะครับ อันนี้คือโบกเข้าหาตัวคือในกรณีที่เราอยู่มุมไหนมุมนั้นนะครับ ส่วนนิ้วโป้งนิ้วก้อยนี่ก็เป็นเสมอแดงเสมอน้ำเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ มาถึงราคาที่2ไอ้พวกราคาย่อยๆพวก 1,900 1,700 อะไรพวกนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับเอาที่เข้าใจง่ายๆมันจะได้ไม่วกวนนะครับ มาถึงราคาที่2ขยับมาจากราคาเสมอคือราคา19ราคา19คือ คนต่อ เสีย10บาท คนรอคนต่อเวลาได้9บาทเวลาเสียเสีย10บาทนะครับอันนี้คือราคา19นะครับลักษณะ19ก็คือชูมา9นิ้วถ้าเราต้องการต่อให้เราชู9นิ้วอย่างนี้นะครับ9นิ้ว ถ้าเราต้องการลองให้เราหงายมืออย่างนี้นะครับ19ลอง90ลองเหมือนกันนะครับ90ลอง90ต่อ หรือ19ต่อนะครับ มาถึงราคาที่2นะครับ ราคา54ราคา54นี่ผู้ที่ต่อนะครับ จะได้8บาท <laughs> ผมเล่นผมอธิบายแบบง่ายๆนะเอาหลักบาทเลย จะได้8บาท เวลาผู้ต่อนะครับถ้าเราเป็นคนต่อเราจะได้8บาทแต่เวลาเราเสียเสีย10บาท นะครับ วิธีทำการทำภาษามือราคา54ก็คือตั้งอย่างนี้นะครับ4นิ้วมือเดียว นี่นะครับถ้าเราต้องการต่อ เราตั้ง54คว่ำมือลงอย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการลองให้เราหงายมือขึ้นนะครับเข้าใจนะนี่ถ้าเราลองให้หงายมือขึ้นถ้าเราต่อให้คว่ำมือลงอันนี้คือราคา54นะครับ มาถึงราคาต่อไปนะครับ ขยับเข้ามาอีกเลเวลหนึ่งคือราคา 11.8 นะครับหรือบางคนก็อาจจะเรียก2อย่างนะครับคือราคาระหว่าง54กับ32นะครับก็คือราคา 11.8 ราคา 11.8 นี่ถ้าเราเป็นคนต่อ เราจะได้เงิน8บาท แต่ถ้าเราเป็นคนรอแต่ถ้าเราเสียเสีย11บาทนะครับก็คือราคา 11.8 สัญลักษณ์การทำภาษามือราคา 11.8 ก็คือ ชูมา2นิ้วนิ้วชี้2นิ้วนะครับแล้วก็กระดิกไปมานี่จะรู้แล้วนะครับคว่ำมือคือ 11.8 เราต้องการต่อแต่ถ้าเราต้องการลองเราหงายมือนะครับนี่นะครับก็จะรู้นะครับว่าราคา 11.8 นะครับอันนี้คือต่อต้องการลองหงายมือโอเคนะครับ มาถึงราคาต่อไปนะครับขยับเข้ามาอีกเลเวลหนึ่ง คือราคา32ราคา32นะครับ ถ้าเราเป็นคนต่อ เราเป็นคนต่อนะครับ สมมติเราต่อราคา32 4บาท เราจะได้ 4 บาท แต่คนต่อถ้าเสียเสีย 6 บาทนะครับ ก็คือราคา 32 ได้ได้ 4 บาท เสียเสีย 6 บาท วิธีทำสัญลักษณ์มือราคา 32 ก็คือทำนิ้วอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นี่สมมติถ้าคนจะต่อนะครับ บางคนเขาอาจจะทำเต็มทรงเลยก็คืออย่างนี้นะครับนี่คือจะต่อเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ติดกันแล้วกระดิกแตะกันอย่างนี้นะครับ บางคนเขาอาจจะทำเอาเขาจะอาจจะขี้เกียจยกนิ้วขึ้นมาก็จะหดเข้าไปแค่นี้แล้วทำแค่นี้ก็คือรู้เขาก็จะรู้กันนะครับ ว่าคือราคา 32 บางคนเก่าๆก็คือเขาขี้เกียจทำมาเต็มทรงเขาทำเงี้ยเขาก็รู้นะครับก็คือราคา 32 แต่ถ้าเราอยากจะลอง 32ทำยังไง เราก็หงายมือขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กระดิกไปมาเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเราต้องการลองราคา 32 นะครับ คว่ำมือต่อ หงายมือลองนะครับ ต่อไปขยับมาอีกหนึ่งเลเวลนะครับ ก็คือราคา 53 มันจะขยับไปทีละกิ๊กทีละกิ๊กทีละกิ๊กนะครับ ราคา 53 ถ้าเราเป็นคนต่อ สมมุติเราต่อราคา 53 6 บาท เวลาเราได้เราจะได้ 6 บาท เวลาเราเสียเสีย 10 บาทนะครับ เวลาเสียเสีย 10 บาท วิธีทำการราคา 53 นี่ทำยังไง ราคา 53 ก็คือเราชูมานะครับ ชูมือมานี่ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยแตะกันนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ นี่ ถ้าเราต้องการต่อเราคว่ำมือลง นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยแตะกันอย่างนี้นะครับ แตะกันไปมา ก็จะคือเราต้องการต่อราคา 53 แต่ถ้าเราต้องการลองเราก็หงายมือขึ้น แค่นี้เอง หงายมือขึ้นเอานิ้วโป้งกับนิ้วก้อยแตะกันอย่างนี้ก็จะรู้ว่าเป็นราคา 53 นะครับนี่บางคนอาจจะมองไม่เห็นนี่นะครับ 53 ถ้าเราต้องการต่อเราก็คว่ำมือลง เอานิ้วก้อยกับนิ้วโป้งแตะกันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือราคา 53 เดินทางมาถึงเลเวลต่อไป ราคา 74 นะ ราคา 74 ราคา 74 ก็คือสมมุติเราต้องการต่อราคา 74 4 บาท ถ้าเราต่อเราเป็นคนต่อ เราต่อราคา 74 4 บาท เราจะได้ 4 บาท แต่เวลาเราเสียเสีย 7 บาท ก็คือราคา 74 นะครับ วิธีทำราคา 74 ก็คือให้เรายกมือมาอย่างนี้นะครับ ยกมือมาแล้วผลักไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับผลักไปอย่างนี้นะ ยกมาสักระดับอกก็ได้ หรือระดับหัวก็ได้ คว่ำมือลงนะครับ แล้วสะบัดไปอย่างนี้ อันนี้คือราคา 74 นะครับ แต่ถ้าเราต้องการต่อเราก็หงายมือขึ้น แล้วเราก็โบกไปอย่างนี้นะครับ โบกไปอย่างนี้ อันนี้คือราคาลอง 74 เราต้องการลอง 74เราก็โบกไปเลย เขาตั้งต่ออยู่ 32 เราจะลอง 74เราก็หงายมือโบกไปเลย แต่ถ้าเราจะต่อ 74เราก็คว่ำมือลงแล้วโบกไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือราคา 74 นะครับ ขยับมาอีกหนึ่งเลเวลคือราคา 21 ราคา21คือ ถ้าเราต่อราคา21 5 บาท เวลาเราได้เราได้5 บาท แต่เวลาเราเสียเสีย10 บาท อ่ะ ราคา21ง่ายๆเลยครับ ชูมา2นิ้วเลยปั๊บ ลิโพวิตันดี21ชูมาคว่ำมือลง21อันนี้เราต้องการต่อ แต่ถ้าเราต้องการลองหงายมือขึ้น สองรองอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการลองสองรอง ถ้าเราต้องการต่อ21คว่ำมือลงอ่ะง่ายๆนะครับ เดินทางมาถึงราคาต่อไปนะครับ ราคา52มันจะสูงกว่านะ มันจะสูงกว่า21นะ ราคา52ถ้าสมมุติเราต้องการต่อราคา52 2 บาท นะ เวลาเราเล่นเรา